มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ได้กลับบ้านเฮาแล้วเด้อ แรงงานไทยในเกาหลีถูกรางวัลที่ 1 เตรียมหอบฝันกลับบ้าน ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่ง งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2566 โดยรางวัลที่ 1 รางวัลละ 6 ล้านบาทค่ะ เลขที่ออกก็คือ 471782 รางวัลเลขหน้า 3 ตัวนะคะ มี 2 รางวัล เลขที่ออกก็คือ 431 และ 739 ค่ะ รางวัลเลขท้าย 3 ตัวนะคะ มี 2 รางวัลค่ะ เลขที่ออกก็คือ 737 และ 742 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว เลขที่ออกก็คือ 67 ค่ะ ล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์โพสต์จากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะ ที่แสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลที่ 1 โดยระบุว่ายินดีกับน้องทั้งสองคนด้วยนะจ๊ะ 12 ล้านได้กลับบ้านเฮาสักทีเนอะลำบากมาตั้งนาน ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ